หลายคนคิดว่าการดื่มน้ำตอนเช้ามากๆ จะดีต่อสุขภาพ แต่คุณหมออายุ 93 ปีจากญี่ปุ่น กลับบอกว่า การดื่มน้ำผิดวิธีตอนเช้าอาจทำให้ร่างกายเสียหายได้ ดรโคบายาชิ หมอผู้เชี่ยวชาญด้านการชะลอวัยจากญี่ปุ่น ที่มีอายุยืนถึง 93 ปี และยังแข็งแรงสมบูรณ์ ได้แชร์เคล็ดลับการดื่มน้ำที่ถูกต้องในช่วงเช้า รวมถึงวิธีการดูแลสุขภาพอื่น ๆ ที่ช่วยให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ 7 เคล็ดลับสำคัญที่คุณหมอโคบายาชิใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อรักษาสุขภาพและความอ่อนเยาว์ตลอดมา เคล็ดลับที่ 1 อย่าดื่มน้ำเย็นจัดตอนตื่นนอน หลายคนชอบดื่มน้ำเย็นจากตู้เย็นทันทีที่ตื่นนอน เพื่อให้รู้สึกสดชื่น แต่นี่คือสิ่งที่คุณหมอโคบายาชิเตือนว่าไม่ควรทำ เหตุผลก็คือ ตอนเช้าร่างกายเพิ่งตื่นขึ้นมา อุณหภูมิกายยังต่ำอยู่ ระบบย่อยอาหารยังทำงานช้า ถ้าดื่มน้ำเย็นจัดเข้าไป จะทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้ได้รับความเย็นอย่างกระทันหัน ส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดในระบบทางเดินอาหารลดลง วิธีที่ถูกต้องคือ ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องประมาณ1แก้ว ดื่มทีละนิด ช้าๆ ให้ร่างกายปรับตัว น้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และช่วยให้ร่างกายตื่นตัวขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เคล็ดลับที่ 2 กินอาหารเช้าภายใน 2 ชั่วโมงหลังตื่นนอน คุณหมอโคบายาชิเน้นย้ำว่า การกินอาหารเช้าตรงเวลาเป็นกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพดี แต่ไม่ใช่แค่กินเท่านั้น ต้องกินในเวลาที่เหมาะสม การกินอาหารเช้าภายใน 2 ชั่วโมงหลังตื่นนอน จะช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของร่างกายให้ทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ระบบฮอร์โมนสมดุล และช่วยให้การเผาผลาญอาหารเป็นพลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อาหารเช้าควรประกอบด้วย โปรตีนจากไข่หรือปลา คาร์โบไฮเดรตจากข้าวหรือขนมปัง และผักผลไม้สดๆ สัดส่วนที่ดีคือ โปรตีน 30% คาร์โบไฮเดรต 40% และผักผลไม้ 30% ถ้าตื่นสายหรือรีบออกจากบ้าน อย่างน้อยก็ควรดื่มนม หรือกินกล้วยหนึ่งลูก เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานเริ่มต้นวัน เคล็ดลับที่ 7 เดิน 30 นาทีทุกวัน แต่อย่าเดินหลังกินข้าวทันที การออกกำลังกายแบบเบาๆ เป็นประจำ เป็นหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้คุณหมอโคบายาชิมีสุขภาพดีมาตลอด การเดิน 30 นาทีต่อวันจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและเบาหวาน รวมถึงช่วยให้นอนหลับสนิท แต่สิ่งที่สำคัญคือ อย่าเดินหรือออกกำลังกายทันทีหลังกินข้าว ควรรอประมาณ 1-2 ชั่วโมงก่อน เพื่อให้ร่างกายย่อยอาหารได้อย่างเต็มที่ เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเดินคือช่วงเช้าประมาณ 6-8 โมง หรือช่วงเย็นประมาณ 5-6 โมง เพราะอากาศไม่ร้อนจัดและแสงแดดไม่แรงเกินไป ถ้าเดินกลางแจ้งไม่ได้ การเดินในห้างสรรพสินค้า หรือเดินขึ้นลงบันไดในตัวบ้านก็มีประโยชน์เท่าเทียมกัน เคล็ดลับที่ 4 หยุดกินก่อนอิ่ม 80%หลักการกินฮาจิบุหรือกิน 80%จากญี่ปุ่น เป็นเคล็ดลับสำคัญที่คุณหมอโคบายาชิถือปฏิบัติมาตลอดชีวิต การกินจนอิ่มเต็มที่ 100%จะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักเกินไป ใช้พลังงานมาก และส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยล้าหลังกินข้าว วิธีการก็คือ เมื่อรู้สึกว่าเริ่มอิ่มประมาณ 80%ให้หยุดกินทันที แม้ว่าจะยังมีอาหารเหลืออยู่ในจาน การทำเช่นนี้จะช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายจะรู้สึกเบาสบาย และมีพลังงานมากขึ้น เทคนิคง่ายๆ คือ กินข้าวช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด ใช้เวลาอย่างน้อย 20 นาทีในการกินแต่ละมื้อ เพื่อให้สมองได้รับสัญญาณความอิ่มที่ถูกต้อง อีกวิธีหนึ่งคือ ใช้จานเล็กกว่าปกติ จะช่วยให้ควบคุมปริมาณอาหารได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับที่ 5 ดื่มชาเขียวหลังอาหาร แต่ไม่ใช่ทันที ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มที่คุณหมอโคบายาชิดื่มเป็นประจำทุกวัน เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความแก่ และมีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคต่างๆ แต่การดื่มชาเขียวก็มีเทคนิค ไม่ควรดื่มทันทีหลังกินข้าว เพราะสารแทนนินในชาจะไปจับกับธาตุเหล็กในอาหารทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้น้อยลง วิธีที่ถูกต้องคือ รอประมาณ 30-45 นาทีหลังกินข้าว ค่อยดื่มชาเขียว ปริมาณที่เหมาะสมคือ 2-3 ถ้วยต่อวัน ดื่มระหว่างมื้ออาหาร ถ้าชาเขียวรสชาติขมเกินไป สามารถเติมน้ำผึ้งนิดหน่อยได้ แต่อย่าใส่น้ำตาลขาว เพราะจะลดคุณประโยชน์ของชาลง สำหรับผู้ที่มีกรดไหลย้อน หรือกระเพาะอาหารอักเสบ ควรดื่มชาเขียวจางๆ หรือดื่มหลังกินข้าวเท่านั้น เคล็ดลับที่ 6 นอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 9 ชั่วโมง การนอนหลับเป็นเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองและสร้างเซลล์ใหม่ คุณหมอโคบายาชิให้ความสำคัญกับคุณภาพการนอนเป็นอย่างมาก การนอนน้อยเกินไปจะทำให้ร่างกายไม่มีเวลาพักฟื้น ระบบภูมิคุ้มกันลดลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ แต่การนอนมากเกินไปก็ไม่ดี จะทำให้ร่างกายเสื่องซึม และอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการนอนคือ 22 นาฬิกาถึง 6 โมงเช้า เพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายหลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโตมากที่สุด ก่อนนอน 1 ชั่วโมง ควรหลีกเลี่ยงการใช้มือถือหรือดูทีวี เพราะแสงสีน้ำเงินจะรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับสนิท ถ้านอนไม่หลับ ลองฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือหรือทำสมาธิเพื่อผ่อนคลาย เคล็ดลับที่ 7 หัวเราะและคิดบวกทุกวัน เคล็ดลับสุดท้ายที่คุณหมอโคบายาชิเน้นมากที่สุดคือ การมีจิตใจที่ร่าเริงและคิดบวก การหัวเราะและมีความสุขจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเอนดอร์ฟินที่ช่วยลดความเครียด เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยให้หัวใจทำงานดีขึ้น การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าต้องยิ้มตลอดเวลา แต่หมายถึงการมองโลกในแง่ดี ยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และมุ่งมั่นแก้ไขในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ วิธีง่ายๆ คือ หาสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขมาทำเป็นประจำ อาจจะเป็นการฟังเพลง การดูแลต้นไม้ การคุยกับเพื่อนๆ หรือการทำงานอดิเรก อีกวิธีหนึ่งคือ การเก็บบันทึกความดีความสุขเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เช่น ได้กินอาหารอร่อย ได้พบเพื่อนเก่า หรือแม้แต่อากาศดีในวันนั้น เมื่อเราฝึกสังเกตความสุขเล็กๆ น้อยๆ จิตใจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว สรุปแล้ว เคล็ดลับทั้ง 7 ข้อนี้ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไร แต่สิ่งที่สำคัญคือการนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในครั้งเดียว ลองเลือกสัก 1-2 ข้อที่รู้สึกว่าทำได้ง่ายที่สุดมาเริ่ม เมื่อเป็นนิสัยแล้วค่อยเพิ่มข้ออื่นๆ ทีละนิด จงจำไว้ว่าการดูแลสุขภาพเป็นการลงทุนระยะยาว ที่จะให้ผลตอบแทนในรูปของความแข็งแรง ความสุข และอายุที่ยืนยาว ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้ ดื่มน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นตอนเช้า กินให้ครบ3มื้อแต่หยุดก่อนอิ่ม หาเวลาเดินสักหน่อย ดื่มชาเขียวตอนบ่าย นอนให้พอเหมาะ และที่สำคัญที่สุดคือ ยิ้มและคิดบวกในทุกๆวัน สุขภาพดีและความอ่อนเยาว์อยู่ในมือเราแต่เพียงผู้เดียว การเริ่มต้นวันนี้จะเป็นก้าวแรกสู่ชีวิตที่มีคุณภาพในวันข้างหน้า